สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นึกอยากจะกินต้มข้าวเปียกจังเลย หรือต้มก๋วยจั๊บนั่นเอง วันก่อนเห็นพี่สาวลงคลิปกินต้มข้าวเปียก ก็เลยนึกอยากจะกิน เลยแว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อเส้นก๋วยจั๊บกับขาหมู แต่ทำไมมันได้ของมาเยอะแยะเลยก็ไม่รู้ ออกไปแป๊บเดียว น้องหมาก็คิดถึงเหมือนใจจะขาด แต่ก็ซื้อโครงไก่มาฝากอยู่ เราก็นำของไปเก็บ แล้วก็เอาขาหมูมาล้างค่ะ เอาเกลือใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลย ล้างหลายๆ น้ำไปเลย ล้างขาหมูเสร็จแล้ว เราก็ต้มน้ำไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ไปหาเก็บผักของเรามาใส่กัน เราก็จะเก็บคะน้าไปใส่ด้วยค่ะ คะน้ากำลังสวยเลย คะน้าฮ่องกง คะน้าขาเห็ด เก็บไปใส่สักสองสามต้นก็พอ เดี๋ยวมันจะมีแต่ผัก ต้นหอมต้นนี้ก็ต้นเบ้อเร่อเลย แต่ยังไม่เก็บดีกว่า เอาไว้ทำกิมจิ เดี๋ยวเก็บต้นเล็กๆ ไปก่อน ผักชีก็งามๆ เอาไปสักหนึ่งถ้วยปลูก แวะเก็บขึ้นฉ่ายไปใส่ด้วย จะได้หอมๆ เก็บผักครบแล้ว น้ำของเราก็เดือดพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน เราก็จะใส่คนอร์ไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยเกลือ 2 ช้อนชา แล้วก็คนนิดหน่อยเพื่อให้คนอร์ละลาย แล้วก็ใส่ขาหมูลงไป ตามด้วยรากผักชีของเราหอมๆ แล้วเราก็มาล้างผักกันค่ะ เศษผักเราก็ให้น้องไก่ของเราเหมือนเดิมค่ะ น้องไก่มารอกินตลอดเลย ล้างผักเสร็จแล้ว เศษผักก็ให้น้องไก่แล้ว เราก็จะมาหั่นผักกันค่ะ หั่นตามใจฉันไปโลด แล้วแต่อยากได้ชิ้นแบบไหนค่ะ หั่นผักเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นมาสับกระเทียมไปเจียวกันค่ะ เราหั่นผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกัน เจียวให้หอมไปถึงสวรรค์เลย ได้แล้วกระเทียมเจียวหอมๆ ขาหมูของเราก็เปื่อยพอดี ขาหมูของเราเปื่อยแล้ว เราก็นำเส้นข้าวเปียกของเรามาใส่เลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆ เลย เพราะว่าหิว เราก็คนๆๆๆ ให้เส้นข้าวเปียกมันโดนน้ำซุปค่ะ ต้มทิ้งไว้สัก 5 นาที 5 นาทีผ่านไปไวเหลือเกิน น้ำก็เดือดปุดๆๆๆ เส้นก็สุกแล้วค่ะ เราก็เอาผักของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆๆๆ ให้ผักมันสุก ทุกอย่างสุกแล้ว เราก็จัดเสิร์ฟเลยจ้า ต้มข้าวเปียกร้อนๆ แซ่บๆ หูบน้ำโก๊กๆ อุ่นดี เพราะว่าอากาศมันเย็น